สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh กับจันจิค่ะ เริ่มต้นช่วงแรกกันเลยนะคะ กับช่วงโชว์เพชรค่ะ เป็นช่วงที่เรานะคะจะพาทุกคนไปเจอกับสัตว์ต่างๆ มากมายค่ะ และจันจิก็พาทุกคนมาที่นี่เลย Doberman by ก้อซูเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ก้อกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ได้แต่รอรอรอมีแต่รอ หัวใจยังว่างอยู่ ทุกวันนี้มันเหงากันพอ ขอเพียงสักครั้งใครคนนั้นที่มีใจหล่อ หากบ้านเธอว่างอยู่เพิ่มฉันไปอีกก็พอ yeah.
และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับพี่ก้อแล้วนะคะ เจ้าของ Doberman by ก้อซูนั่นเองสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือเดินเข้ามาข้างในคือเห็นสัตว์หลากหลายมากมายเลยทำไมถึงเกิด
ใช่
Doberman by ก้อซูได้คะพี่ก้อ
คือ based on ผมชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่เพิ่งมาหลงใหลเจ้า
ค่ะ
Doberman จริงจังเนี่ย6 ปีที่แล้ว แต่นั่นคือหลังจากที่เลี้ยงมาก่อนแล้วหนึ่งตัว
ค่ะ
แล้วก็พอเริ่มเลี้ยงตัวแรกที่บอกเลี้ยงมาก่อน แล้วทีนี้มัน เหมือนเราใกล้ชิดได้เขาไม่มากพออะมันก็เลยยิ่งทำให้เราอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วเจ้าหมาพันธุ์นี้มันเป็นยังไง เพราะมันมีบางอย่างที่เราเหมือนชอบเขาอะไรเงี้ย
ค่ะก็เลย
ก็เลยเป็นเจ้าคนนี้
ชิวาว่า
ใช่
<laughs> เอาสะดุ้งสะดุ้งทรงของเขาหนาไหนคือมาจากแถบ
รัสเซีย ตัวนี้มาจากรัสเซียครับ
รัสเซีย
รัสเซีย
ชื่อว่าน้องนิกนั่นเองนะคะ
น้องนิก
เป็น Doberman เพศผู้อายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้3 ขวบกว่าๆเกือบ 4พอมาเป็นเจ้าเนี่ย
3
แล้วผมก็เลี้ยงสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแบบอินนะครับ เริ่มอินมากๆเลย ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเยอะๆ แล้วก็เลยเริ่มเป็นโอ้ยตอนนี้แหละครับ
เยอะๆตอนนี้มีอยู่กี่ตัวแล้วคะ
เอาแค่ที่นี่นะเพราะผมมีที่วังน้ำเขียวที่แบบเอาไว้แบบพักบางแม่พันธุ์หรือแบบเป็นสุนัขที่แบบว่าอายุเยอะละก็ไปอยู่ที่นู่น
ค่ะ
ที่นี่ก็อยู่ประมาณ 10 ตัวบวกลบนิดหน่อย
ค่ะ 10 ตัว เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันไหมคะ
เดี๋ยว
จะให้ได้เห็นบางตัว
จะพาเข้ามาดีกว่า เพราะว่า
ทีละตัวเหรอ
ไม่เสนอสีซ้ำแล้วกันเนาะเอาเป็นสีแปลกๆ เพราะเหมือนพอเริ่มเก็บแล้วมันจะเริ่มเป็นคอลเลกชันนะ
ก่อนที่จะไปชมคอลเลกชันของพี่ก้อนนะคะ เรามาทำความรู้จักนิกดีกว่า นิกเป็น Doberman ที่จริงๆแบบไม่เคยคิดว่าเขาจะนิสัยน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลย
เขาจะมีโหมดเยอะมาก คือโหมดอารักขา ก็จะแบบเฝ้าบ้านหวงของหวงเจ้านาย โหมดโซเชียลอย่างเงี้ยครับ งานต่างๆเอ็กซ์โปต่างๆ ไปทักทายคนหรืออย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ ก็คือแบบโหมดโซเชียลแบบมานอนตักคนที่แบบไม่รู้จักอย่างจันตีอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักก็มานอนเลยอารักขาจริงหรือเปล่า
ใช่ แล้วก็โหมดแบบเป็น lap dog คือจริงๆ Doberman นะครับ เป็น lap dog lap dog ก็คือแบบหมานอนตักอะ่ะ ไม่ว่าจะแบบตัวใหญ่แค่ไหนก็เป็น ชิวาว่า
ก็แบบเป็นชิวาวา
ใช่
หนูเป็นชิวาวา อย่างนี้
นี่ก็คือนิสัยของ Doberman จริงๆ ซึ่งอีกโหมดหนึ่งโหมดพวกนี้คนจะไม่ค่อยเห็น เพราะว่าภาพลักษณ์เขาจะโดน
ค่ะ
ติดไปกับเรื่องความดุร้ายก้าวร้าว
อืม อาหารการกินการนอนการออกกำลังกายของเขา
คือหนึ่งสายพันธุ์แน่นอนแล้วครับคุณจันจิสายพันธุ์มันต้องดีก่อนเนาะมันต้อง
อืม คือเบรดเขามาสวยงามแล้วอือฮึ
ใช่ต้องสวยก่อนแล้วทีนี้เราก็มาเลี้ยงไงให้เขาสมบูรณ์
อือฮึ
ก็ใช้อาหารสำเร็จรูปเนี่ยครับที่เกรดดีเลยพรีเมียมหน่อย แล้วก็ผมเน้นเรื่องอากาศการเลี้ยงในห้องแอร์มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับฉะนั้นถ้าหมามาแล้วโครงสร้างเขาดีสายพันธุ์ดีกินเต็มที่ก็โตมาก็สวยแน่นอนการออกกำลังกายจริงๆไม่ต้องเยอะแต่ก็คืออย่างผมเนี่ยพื้นที่น้อยไม่มีสนามหญ้าให้วิ่งเล่นมันก็ปรับการใช้เครื่องวิ่งได้ครับเครื่องวิ่งคนเนี่ยครับ
แล้วมีวีรกรรมอะไรที่เรารู้สึกประทับใจในตัวเจ้านิก
มีเหตุการณ์วันหนึ่งที่บ้านผมกลับบ้านมาใช่ไหมครับเห็นประตูบ้านนี้เปิดอยู่ ผมก็เลยแบบย่องไปเอาเจ้านิก เข้าประตูนี้ ครับแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเข้าทางนู้น
โอ้โห
ผมจะทำเงียบๆมาก
โอ้
แล้วผมก็บอกว่า
ค่ะ
คือนิกเขาจะรู้ถ้าเกิดอยู่ตรงบันไดผมบอกให้ขึ้นไปเลยทำชี้เขาก็จะวิ่งขึ้นไปเลย
อืม
ฉะนั้นสองตัวก็จะแบบแยกกันไปอย่างนี้ถ้าเจอสิ่งแปลกปลอมนี่แน่นอนเลยคือมีเสียงหมามีเสียงคนแน่ก็ รอจนแน่ใจแล้วก็เรียกสองคนลงมา เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เปิดไฟ ก็สองตัวนี้ก็มานั่งรอบนโซฟานึกภาพแบบมืดๆนะไม่เห็นอะไรเลยแล้วเปิดไฟปุ๊บมีหมาที่เราเรียกเราใช้คำสั่งโดยไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนอะแต่คือแบบประจำที่สองตัวอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
เปิดไฟทีก็นอนกันเรียบร้อยแต่จริงๆวันนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแค่แม่บ้านลืมปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ยนี่คือลุ้นโอ้ยใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อม
เอาไหม แต่คือถ้ามีอะไรคืนนั้นก็ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าเหมือนเราส่งลูกรักเราไปด่านหน้าใช่ผมก็ไม่อยากให้เจอหรอกอะไรเงี้ยครับแต่ก็อุ่นใจมากอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับ
คือเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีสัญชาตญาณของเขาเนอะ
ดีมากโดยที่ไม่เคยฝึกมาก่อนไม่เคยเจอสถานการณ์จริงมาก่อนเลย
ค่ะ พูดรู้เรื่องมากบอกอ่ะขึ้นมาตรงนี้เดินไปตรงนู้นคือเขาก็ทำตามที่เราต้องการ
ใช่นิกมานี่จำที่เลยมาเลย
เนี่ย จริงตะกี้
เนี่ยประมาณนี้
จันจีอ่ะมันนั่งอยู่ในจันจีก็เอาตัวมาบังใช่ไหมคะมันก็มองพี่ก็อยู่แล้วมันก็แบบอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่ <laughs> พ่อไปไหนพ่อไปไหนอะไรเงี้ย
เออว่าไปไหนคือไม่ได้เลยต้องอยู่ในสายตาคือถ้าใครเห็นแล้วแบบอยากได้สุนัขที่อารักขาได้ด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะติดเรารักเราจริงๆว่าตอบโจทย์สุดๆไปเลย
ใช่แล้วก็จูงไปไหนก็หล่อๆหน่อย
เออแบบจูงไปแล้วแบบ
หล่อๆคูลๆ
<laughs> ว่าไง
เท่ๆหน่อยอะไรเงี้ย
ได้รู้จักนิกอย่างเต็มที่แล้วอยากเห็นสีแบบคอลเลกชันอื่นของพี่ก้อจังเลย
สีอื่น ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูทีละสี
มาอีกตัวแล้วตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ชื่อคาคาลอตครับ
อันนี้มาอีกสีหนึ่งเป็นสีอะไรคะ
เป็นสี
ช็อกโกแลต
ใช่สีช็อกก็ได้สีน้ำตาลก็ได้หรือบางทีก็ต่างชาติเขาเรียกสี rusty สีสนิมใช่
อ๋อ rusty สีสนิมเป็น rusty เลยคะ
ครับ ใช่ครับ
พอดูเทียบกันกับเจ้านี้คือตัวนี้ alert มากอายุก็ใกล้ๆกัน
ตัวนี้ alert ใช่แต่ก็คือนิสัยพื้นฐานอย่างที่ผมบอกไปก็เหมือนกันแต่ก็คือความ alert หรือความซนของเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนเด็กแล้วแต่เด็กใช่แล้วแต่เด็กแต่ละคนอะไรเงี้ยราเมน
ก็แล้วแต่ลักษณะของเขา และนิสัยของคาคาลอตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เนี่ยครับดื้อ
ดื้อ
ดื้อแบบดื้อแต่คืออ้อนใช่แต่ก็ดื้อเหมือนแบบยุกยิกยุก
ก็ฟังแต่อ๋อ อันนี้มาจากประเทศอะไร
ตัวนี้มาจากเซอร์เบีย
อ๋อฮัลโหล ว้าวโอ้ ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ย
มานี่นั่งดี
อ่ะเหมือนกันเลย <laughs> ตอนแรกก็ว่าโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตัวนี้เพรียวกว่าพี่ก็
ๆจริงๆเด็กสุดเลย
อ๋ออายุเท่าไหร่คะ
อันนี้เพิ่งขวบนิดๆเองครับ
เออขวบนิดๆตัวเขายัง
ใช่แต่เขาตัวใหญ่อยู่
เล็กตัวผู้อีกแล้วอันนี้คือสีเทา
สีเทาครับสีเทา
สีสวยมากอันนี้คือจะประกายเทาเนอะแล้วก็จะเป็นมีแซมน้ำตาลตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ใช่ครับ ตัวนี้ชื่อดาโกตะครับ
ดาโกต้า
แต่ก็เรียกกัน AKA ก็ลุง เพราะว่าเขาหน้าลุงตั้งแต่
ทำไมอ่ะ
<laughs> หน้าลุงตั้งแต่อยู่ที่นู่นเลย
แล้วตัวนี้ลักษณะเป็นยังไงคะยังเด็กอยู่ตื่นเต้น
ดา ลุง ยังเด็กอยู่ครับแต่ก็ผมว่าเขาก็นิ่งๆแหละแต่นี่ด้วยความที่แบบตื่นเต้นอยู่
ยังตัวนี้ได้มาจากประเทศ
ตัวนี้มาจากโครเอเชียครับ โครเอเชีย
แต่ละประเทศนะคะ
ใช่
โนฮัลโหล
ดาโกตะ
yes yes oh my god oh my god
มานี่ นั่งดีๆเร็วๆ
ถ่ายรายการเสร็จก็คือไปหาหมอเลย กายภาพบำบัดเราเห็น3ตัวนี้แล้วเขาก็คือเป็นเพื่อนรักกันได้
อยู่กันได้ไม่กัดกันคืออันนี้ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับระบบจ่าฝูงซึ่งผมเป็นอัลฟาอยู่ฉะนั้นเนี่ย
ไม่กัดกัน อ๋อ
พวกลูกฝูงเขาจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าอัลฟา
อ่า
ใช่ ถ้าอยู่ในสารคดีพวกหมาป่าก็จะเห็นแบบนี้คือถ้าทะเลาะกันอีกทีก็คือจะทะเลาะกับอัลฟาเลยเพื่อ
เพื่อจะเป็นอัลฟาอีกที
จะขึ้นเป็นใหญ่ถ้าชนะก็เป็นอัลฟาแทนถ้าแพ้ก็ลงไป
ว้าย มีการตีไหมต้องฟาดฟาดสักป๊าบนี่ฟาดสักป๊าบ
ก็มีบ้างจริงๆก็คือปกติก็จะมีไม้กายสิทธิ์เล็กๆเรียวๆที่ไม่เจ็บแต่คือเห็นแต่เด็กแล้วกลัว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับคือต่อให้ตัวใหญ่แค่ไหนก็เอาไม้จิ้มฟันมาอย่างนี้ก็กลัวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ก็มีบ้างครับแต่ก็ต้องจริงๆเลยต้องแบบดื้อจริงๆเลยส่วนใหญ่จะใช้น้ำเสียงที่ดังขึ้น เข้มขึ้นชัดเจนขึ้นก็จะหยุดแล้ว
เฮ้ยหยุดนั่งลงนั่งนั่งคอมาคอมา
นี่เห็นไหมครับจริงๆนะอันนี้ผมพูดจริงๆคือน้ำเสียงต่างจริงๆเสียงสองก็จะแบบว่าเปลี่ยนอารมณ์เหมือนเล่นกับเขา
คอ อ๋อเหรอถ้าเสียงเล็กก็คือจะมาเลียหน้ากลบ ค่ะ อามีจมูเน่ อามันเนี่ยโมโม ถ้าสมมติจันจิจะเลี้ยงพี่ก็จะมีการแบบซักประวัติเข้มๆแบบเหมือนที่เราโดนไหมคะ
ก็ไม่นะครับก็แค่ก็คงขอดูพื้นที่เพราะบางคนไปเลี้ยงในหอพักคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไม่ได้
ใช่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดขอแค่เป็นบ้านเดี่ยวก็โอเคแล้ว
บ้านเดี่ยวมีพื้นที่เขาวิ่งไปวิ่งมาหน่อยอะไรเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคเราไม่ต้องไปถึงโครเอเชีย
ใช่ผมจ่ายค่าชิปปิ้งให้แล้วไม่ต้องไปเสียครับเพราะว่าสายพันธุ์มันดีมาหมดอยู่แล้ว
เอา เยี่ยมมาก ค่ะค่ะโอเคนี่คือสีที่สาม
สีเทา
แล้วจะมีอีกกี่สีคะที่พี่ก็จะนำเหนอ
อีกหนึ่งสี
อีกหนึ่งสี
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นสีขาว
สีขาว
ครีมครีมจริงๆเขาก็จะเรียกว่าเผือกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือสีพิเศษ
มาแล้วไฮไลท์พิเศษที่สุด
ไฮไลท์สีเผือก
ใช่ครับบางทีก็เรียกว่าเผือกเรียกว่าสีขาวก็ได้หรือบางทีเขาก็เรียกว่าเป็นครีมอย่างที่บอกคือ
เขาเผือกหมดเลย
Doberman สีเนี้ยมันอาจจะหาได้ทั่วไปตามแบบอเมริกาหรืออะไรเงี้ยแต่คือโครงสร้างขนาดเนี้ยผมว่ายากนะการ
ค่ะ
breed เพื่อการประกวดเนี่ยหรือ breeder จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Doberman สีเนี้ยก็คือเป็นกลุ่มของยีนสีที่
สีด้อยปะคะ
สีด้อยใช่ครับแต่ทีนี้ในเรื่องของ collection หรือ keeper เนี่ย มันเป็นอีกมุมหนึ่งเลยก็คือเป็นของ rare มีค่าราคาสูงหายากแย่งกันซื้อถ้าได้มาก็จริงๆโฟกัสเรื่อง
Rare item ค่ะ
ผิวเขามากกว่าเพราะว่าอันนี้ก็คือผิวที่แบบอ่อนแอแพ้ง่ายสุดๆสุดๆเลยก็คือแบบที่สุดของ
ใช่
Doberman แล้วก็อาจจะต้องดูแลเรื่องการอาบน้ำที่แบบพิเศษกว่าตัวอื่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ยังไงอะคะต้องอาบน้ำยังไงบ้าง
อย่างตัวนี้นี่ก็ผมใช้แชมพูมาหมด ทั่วประเทศแล้วแพ้
แพ้หมดเลย
แล้วเวลาแพ้รุนแรงมากแพ้แบบขนหายหมดเลยในแต่ละรอบสุดท้ายเขาก็บอกว่าให้ใช้น้ำยาบ้วนปาก
อ่าค่ะค่ะ น้ำยาบ้วนปาก
ใช่เป็นวิธีโอ s คูลมากครับน้ำยาบ้วนปากผสมน้ำ
ผสมน้ำอาบเขาเลย
แล้วก็อาบแล้วก็เช็ดตัวอันนี้ก็เพิ่งรู้ก็เป็นทริค
ค่ะ คนที่เห็นแล้วอยากเลี้ยงเขาต้องมีลักษณะนิสัยค่ะยังไงคะถึงจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้ได้
พละกำลังไม่เกี่ยวไซส์ไม่เกี่ยวอย่างจันจีก็เลี้ยงได้หรือเด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับถ้าเกิดรู้วิธีแต่ทีนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ความละเอียด แล้วก็
ความใส่ใจหรือเปล่า
คือความใส่ใจแล้วก็เรื่องการตามใจ
อือฮึ
คือถ้าหมาประเภทอารักขาครับคือถ้าเขามีระเบียบวินัยเราให้ระเบียบเขาได้เขาก็จะเป็นหมาที่มีระเบียบมากๆแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราไปตามใจเขาเขาอาจจะเป็นหมาที่เกเรมากๆเลยก็ได้
อืมก็คือเราต้องเป็นผู้นำจาก
ใช่ ใช่เราต้องเป็นผู้นำให้ได้เราเหมือนเลี้ยงลูกคนหนึ่งอะครับคืออยากให้เขาเป็นยังไงก็ต้องสอนให้เขาเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ Doberman หรือว่าอยากได้ความรู้ติดต่อติดตามได้ที่ไหนคะ
ก็ Facebook ชื่อ Athichanan Gor Nira นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เลย
ค่ะ
099 909 9690
ค่ะ แล้วมีสัตว์อื่นๆที่อยากจะนำเสนออีกไหมคะ นอกจาก Doberman
ก็มีที่กำลังตอนนี้กำลังมุ่งเพาะพันธุ์ก็คือมี แมว
แม
British นะครับ
ว British Shorthair
แล้วก็เป็น
Shorthair Shorthair
exotic pet ละเป็นกิ้งก่า bearded dragon
ค่ะ อือฮึ
ที่แบบเป็นกิ้งก่าค่อนข้างนิยมตลอดนะครับ
ก็ติดตามได้ถ้าอยากจะได้ทั้งแมวเอ่ยสุนัขเอ่ยหรือว่ากิ้งก่าเอ่ยติดตามได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับหรือจริงๆก็โทรมาสอบถามก็ได้หรือแบบมานัดเจอกันที่งานมาคุยกันมาอะไรกันมา meeting กันก็ได้หมดเลยครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยค่ะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สนุกมากๆน่ารักมากๆเลย ขอบคุณด้วยนะคะ บางเวลานะคะเราอาจจะคิดว่าเราใกล้ชิดสุนัขดีแล้ว แต่บางทีมันก็อาจจะมีการคลาดสายตาไปบ้างค่ะ จนเขาอาจจะเผลอได้รับสารเคมีหรือว่าสารพิษอะไรเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสารพิษหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุนัขมีอะไรบ้าง กับคุณหมอค่ะในช่วงอ๋อโอเค กับคุณหมอค่ะ
สำหรับสารพิษในสุนัขกับแมวค่ะเป็นของคู่กัน เพราะว่าถ้าเมื่อเรามองไปในบ้านนะคะสารพิษมันมีทั่วในบ้านเลยนะคะ ที่เราเจอ 5 อันดับแรกนะคะ ก็คือ 1 เป็นยารักษาโรคของตัวเขาเองแล้วก็ของคนเลี้ยงนั่นแหละค่ะ บางตัวอาจจะกินยาหยอดเห็บตัวเอง หรือว่าบางตัวเนี่ยอาจจะไปกินยาลดความดันเจ้าของอะไรนะคะก็คืออันนี้เป็นอันดับ1นะคะ อันดับ2ก็คือเป็นอาหารของคน แต่ว่า เราไม่ได้มีความรู้ว่ามันเป็นพิษกับน้องหมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นองุ่น ช็อกโกแลต ตัวคาเฟอีน หรือว่ากาแฟ หรือว่าหัวหอม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือมีอันตรายกับน้องหมาน้องแมวนะคะ อันที่3ก็คือเป็น ยาฆ่าแมลงที่ใช้ในบ้าน อาการของสุนัขที่ได้รับสารพิษนะคะ โดยมากอาการเนี่ยก็คือจะจำแนกด้วยได้เป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ 1ก็คือมีผลกับระบบประสาท อันที่2ก็คือมีผลกับระบบทางเดินอาหารนะคะ ก็จะมีอาเจียนท้องเสียคลื่นไส้เป็นต้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะมีผลเกี่ยวกับหลอดเลือดแล้วก็หัวใจ ยกตัวอย่างเช่นการกินคาเฟอีนหรือว่าช็อกโกแลตอะไรนะคะ ก็อาจจะทำให้หัวใจเต้นเร็ว ส่วนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ก็คือเป็นสารเคมีที่มีความรุนแรงมากๆ เราก็คือเอาฉลากตรงนั้นเนี่ยต้องติดมือมาด้วย แล้วก็รีบพาน้องหมาไปพบสัตวแพทย์นะคะ แต่ว่าถ้ายังคิดว่าที่บ้านเราห่างไกลกับโรงพยาบาล ก็อาจจะพยายามให้กิน activated charcoal อะไรเงี้ยได้ แล้วก็รีบพาน้องหมาไปหาสัตวแพทย์
สุนัขนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็รักเจ้าของมากๆเลยค่ะ จนทำให้เจ้าของเนี่ยต้องเทหมดใจเลยค่ะ เดี๋ยวจันจิจะพาไปพบกับคู่หูที่เขารักกันมากค่ะ ตัวเจ้าของเองเนี่ยใครมาทำอะไรไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ถ้าทำกับสุนัขของเขามีเรื่องแน่ๆ ไปพบกับพี่หมิว สิริลภัสนะคะ แล้วก็คู่หูของเขาน้องถ้วยฟูสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนในช่วงคู่หูคนดังกันค่ะ น่ารัก น่ารัก
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมิว สิริลภัส กองตระการนะคะ ตอนนี้เป็นนักแสดงค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ค่ะ ชื่อถ้วยฟูค่ะ เป็น ลูกชายนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมากับหมิวประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ ก่อนให้สวัสดีก่อนสวยๆทำดีๆ สวัสดีค่ะ ได้ถ้วยฟูมาเลี้ยงได้ยังไงใช่ไหมคะ ตอนแรกคุณแม่ไม่สนับสนุนให้เลี้ยง เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวแบบจะเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งคือแถวบ้านเนี่ยมีถนนคนเดิน แล้วแม่ก็ไปเห็นเจ้าตัวเนี้ยเขาก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้หมิวดูแล้วหมิวว่าเพิ่งทำงานกลับจากต่างจังหวัด เขาก็บอกว่าเนี่ยอยากมาดูหมาไหมหมิวก็บอกว่าไม่เอาไม่อยากไปอะไรเงี้ยปวดหัวแล้วจะนอน เขาก็ส่งรูปมาให้ดูก็บอกว่าเนี่ยตัวนี้มันน่ารักนะ แม่ก็บอกแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวดูก่อน แล้วพอหมิวไปดูเขาก็ค่อยๆเดินมาหา แล้วก็หมิวก็แบบเข้าไปเล่นก็บอกยังไงล่ะไปอยู่ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยก็เดินเดินมาแล้วก็เอาหัวมาซบอย่างเงี้ยเรียบร้อยโดนตกเลย ถ้วยฟูเหมือนเกิดมาล้างบาปให้หมิวเลย <laughs> เหมือนเกิดมาให้หมิวชดใช้กรรมเพราะว่านิสัยเหมือนหมิวมากตอนเด็กๆคือเกือบตายมาแล้วอะค่ะถ้วยฟูอะคือตอนเด็กๆหมาปอมเนี่ยเขาจะต้องพยายามให้กินน้ำหวานตลอดเวลาเพื่อที่จะลดอาการชักด้วยความที่เรากลัวเขาจะอ้วนเกินไปเราก็เลยไม่ได้ให้เขาเนี่ย กินน้ำหวานตลอดเวลาสรุปสุดท้ายปุ๊บ ชักแม่ก็เอาไปส่งที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่ามีโอกาสรอดประมาณแบบ 10% เท่านั้นนะคะไม่พอโรงพยาบาลที่ดูแลค่ะน่าจะทำตกอะค่ะกระดูกข้างหลังอะกระดูกสะบ้าหลุดเราก็ไม่รู้จนเราเห็นผิดสังเกตว่าแบบเขาเดินขยับแบบกระเพกกระเพกมากๆแล้วอะค่ะแล้วก็เลยย้ายโรงพยาบาลไปอีกที่หนึ่งจนเขาได้ทำการเอ็กซเรย์ทุกอย่างก็เลยมาพบว่ากระดูกสะบ้าหลุดหนึ่งมีปอดอักเสบอีกแล้วก็มีอาการท้องเสียแล้วก็ตอนนั้นน่ะก็ลุ้นมากว่าจะเป็นไวรัสอักเสบหรือเปล่าที่เป็นเชื้อเขาเรียกว่าเชื้อพาโวอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะคือถ้าเป็นแล้วคือก็คือเสียเลยตอนนั้นก็ไปบนสุดฤทธิ์สุดเดชไปบนไข่ต้มทุกที่เลยแต่คุณหมอช่วยไว้ได้คุณหมอช่วยคุณหมอเก่งมากโรงพยาบาลที่ไทรน้อยอะค่ะเราก็เลยรอดมาได้ ส่วนนิสัยเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะให้แบบพูดเลยอะ <laughs> พูดเลยจะหาว่านินทาหมา ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยติดหมิวเขาติดแม่ คืออย่างหมิวอย่างเงี้ยบางทีไปต่างประเทศ2 อาทิตย์นะคะ กลับมาก็คือหมิวกลับมาแล้วละลิกละลีมากแบบนู่นน้องถ้วยฟูคิดถึงค่ะไหม สิ่งที่ได้ตอบกลับมาก็คือ แต่แม่ออกไปตลาดประมาณ10 นาทีก็คือเหมือนไปต่างประเทศ2 ปีก็คือแม่กลับมาแล้วหมุนหมุนหมุนอยู่อย่างเงี้ยบอกมันเกินไปบางทีเกินไปบางทีหมั่นไส้อะเวลาเขาอยู่กับใครเขาจะอยู่เป็นเขาจะรู้ช่วงเวลา ถ้าเกิดว่าช่วงนี้แม่ไม่อยู่บ้านเนี่ย เขาก็จะมาอ้อนหมิวแต่ถ้าเกิดว่ารู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่พ่อจะเอาของว่างมาให้เอากล้วยมาให้เขาก็จะไปอ้อนพ่อซึ่งเวลาเขาอ้อนใครเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาเจอคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่สนใจเลยเขาจะมองแบบ อย่างเงี้ยเลย แล้วก็ขี้งอน ขี้งอนมากคืออะไรนิดอะไรหน่อยนะไม่ได้เลยคือแบบงอนแล้วอะแล้วเวลางอนอะก็จะแอบมาอึแอบมาฉี่แบบขอนิดนึงก็ยังดีอะนี่วีรกรรม เขาชอบอยู่กับคนเข้ากับคนได้หมดเลยทุกคนแต่เข้ากับหมาไม่ได้เลย แถวบ้านอย่างเงี้ยเขาจะมีปอมพาออกมาเดินเล่นใช่ไหมคะเราก็พยายามแบบอยากจะไปสานสัมพันธ์ให้เขาดมอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ด้วยผู้ทำก็คือ <laughs> ตาเหลือกแบบตาเหลือกจริงๆอ่ะเหยียดเกรงทุกอย่างในตัวก็คือแบบไม่เล่นกับหมาเลยเป็นคนอย่างเงี้ยถ้าให้ใครมาเล่นนะคือจะแบบ ดีดาละลิกละลีจนต้องบีบใหม่ว่าถ้วยฟู เธอเป็นหมาเธอไม่ใช่คน แบ่งแยกวรรณะไม่ได้เธอไม่ใช่ฉันเธอเป็นหมาเหมือนเขาเอาใหม่ คือหมิวมีสิ่งที่แบบแตะไม่ได้อยู่ในชีวิตอยู่ไม่กี่อย่างก็คือครอบครัวและหนึ่งในครอบครัวนั้นก็คือเจ้าตัวเนี้ยแหละค่ะคือเอาง่ายๆคือสมมติเวลาขับรถอะ มีคนมาปาดหน้ารถหมิวในขณะที่หมิวขับคนเดียวหมิวไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาขับปาดหน้ารถหมิวแล้วหมิวต้องเบรกแล้วถ้วยฟูเกือบที่จะหล่นเบาะ ก็คือมีเรื่อง <laughs> รักเขามากอะค่ะรักเขาเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งของบ้านเลยอะให้เขาออกมาทำบุญตักบาตรด้วยทุกครั้งทุกครั้งที่เวลาไปไหนมาไหนก็จะพาเขาไปด้วยไปทำบุญด้วยทุกครั้งอธิษฐานให้เขาแข็งแรงให้เขาแบบอยู่กับเราไปนานๆทุกครั้งแล้วถ้วยฟูก็จะรู้เวลาแบบออกมาตักบาตรอย่างเงี้ยก็เจอหลวงพ่อใช่ไหมหลวงพ่อก็จะบอกว่าให้สาธุถ้วยฟูไหว้สีสาธุหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะทำอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาก็จะรู้อะค่ะแล้ว ก็จะแบบเหมือนเป็นเหมือนจริงๆเขาเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมใจของบ้านแล้วอะ เพราะว่า ทำให้ก็เหมือนทำให้คนแก่สองคนกลับมาไม่เหงาอะเนาะอีกครั้งหนึ่งพ่อกับแม่เขาก็มีไอ้เจ้าตัวเนี้ยให้ได้เลี้ยงให้ได้เล่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วหมิวก็แบบ หมิวก็มีไอ้เจ้าตัวเนี้ยเวลาแบบว่ากลับมาเหงาเหงาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเวลาหอมมันก็แบบหายเหนื่อย จริงๆก็ดูใน IG ก็ได้ Facebook อย่างเงี้ยค่ะเวลานางมีวีรกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบถ่ายลงไว้ในนั้นผลงานตอนนี้นะคะก็มีรายการปลดหนี้พลิกชีวิตค่ะแล้วก็มีละครนะคะกับทางช่อง7อยู่นะคะก็ ตอนนี้ถ้าออก on air ตอนนี้น่าจะเป็นเพลิงปริศนาค่ะเป็นหลังข่าวค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงที่จินำมาฝากเพื่อนๆชาว Pet Lover by jerhigh กันนะคะ และอย่าลืมนะคะยังมีโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรยังไปโหวตกันได้อีกนะคะ กับน้องๆสัตวแพทย์ทั้ง 12 คนทั่วประเทศเลยค่ะ 1 โหวตนะคะแลกเจอไฮได้ถึง 10 กรัมเลยค่ะ และน้องๆหมาจรนะคะ ยังรออาหารของคุณอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะฝากทุกช่องทางนะคะของ Pet Lover by jerhigh นะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือว่าทาง YouTube และก็ TikTok นะคะฝากด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้จันจิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นิกนิกบ๊ายบาย นิกนิกบ๊ายบายเอาไปเลยจ้า
มันมีค่ามากพอ ก็ได้แต่รอรอรอมี
แล้ววันนี้นะคะจันจิก็มี Meat as Meal Holistic นะคะ เม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายมาฝากพี่ก้อแล้วก็เด็กๆเอาไปทานกันนะคะ พอทานแล้วถ่ายจะไม่มีกลิ่นด้วยเพราะว่ามีแร่ธาตุเลมอนไนซ์อยู่ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ไม่ ขอเพียงสักครั้งฉันจะทำให้เธอใจอ่อน เพราะฉะนั้นไม่อยากจะเป็นแค่เพียงหมาจรหัวใจรอให้ใครมารับไป แล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจรอ รออยู่ตรงนี้